ตอนนั้นเนี่ยเท่าที่เบนทราบเรื่องราวมาเพราะว่าตอนมันก็ยังเด็กมากเนาะคือพ่อแม่ก็เคยยังเล่าให้ฟังว่าเอ้ยเนี่ยคนเนี้ยเป็นแบบ
ค่ะ
เหมือนเป็นลูกสาวของพี่ผึ้งหรือว่าเป็นเงาเสียงพี่ผึ้ง
ก็เริ่มมาตั้งแต่ตอนที่ประกวดนี่แหละค่ะเพราะว่าเราตัดผมสั้นเป็นเด็กที่ตัดผมสั้นแล้ว คือพี่รักพี่ผึ้งมาตั้งแต่เล็กๆแล้วใช่ไหมคะก็คือ ก็เลียนแบบเขาทุกอย่างเพราะว่าเราเป็นไอดอลในดวงใจของเราเราใช้เพลงเขาทำมาหากินอะไรเงี้ยมาตั้งแต่อยู่โรงลิเกแล้วเราเติบโตมากับเพลงของพุ่มพวงเราก็ต้องมีพุ่มพวงเป็นในดวงใจอยู่แล้วพอมาประกวดปุ๊บเนี่ยคนก็จะล่ำลือกันไปว่าเนี่ยลูกพุ่มพวงแต่ได้มีโอกาสเดินสายกับพี่ผึ้งแล้วคนก็จะล่ำลือว่าเราเป็นลูกอะไรอย่างนี้
อืม อืม อุ๊ยแอบถามหน่อยว่าตอนช่วงที่มีโอกาสได้เดินสายกับพี่ผึ้งเป็นยังไงบ้างคะ
เดินสายกับพี่ผึ้งก็สนุกนะคะไปช่วงปิดเทอมช่วงที่ไม่ได้ปิดเทอมก็จะไปใกล้ๆก็คือเป็นวงดนตรีเต็ม stream ของพี่ผึ้งเลยแล้วก็เราไปเป็นนักร้องรับเชิญเป็นนักร้องรับเชิญก็คือจะขึ้นก่อนเขาแล้วก็เขาจะขึ้นตบท้ายปิดท้ายทีหลัง เราก็จะได้ดูพี่ผึ้งทุกคืนทุกคืนทุกคืน
มีวิธีการทำงานไหนไหมคะที่เราเห็นพี่แม่ผึ้งเนี่ยแล้วแบบอุ๊ยนี่แหละซูเปอร์สตาร์เขาทำงานกันแบบนี้มีตรงไหนที่เราเห็นบ้างคะ
โอ้เขาฝีมือค่ะเขาเป็นมืออาชีพมากๆเขาเหมือนกับจะมีปัญหาอะไรกันตอนนั้นพี่ก็9 ขวบเนาะ
ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรกันแต่เหมือนจะอารมณ์ไม่ดีกันอะคนในวงอะไรเงี้ยก็คือแต่ว่าพอขึ้นเวทีปุ๊บคือเขาอีกคนหนึ่งเลย
The show must go on ดีดนิ้ว
ใช่แบบ ไม่ได้เอาไม่ได้ดึงไอ้ของข้างล่างขึ้นไปข้างบนเลยพี่ก็จะเห็นว่าเออหันไปอย่างเงี้ยก็จะเห็นหางเครื่องใครเขาคุยกันอะไรก็เห็นพี่ผึ้งเขาสั่งงานแบบมีอารมณ์นิดนึงอะแล้วพอเขาขึ้นเวทีปุ๊บทุกอย่าง ไม่เกิดเขาอารมณ์ดี